สบายดีเพื่อนๆกันทุกคน สบายดีบ่มื้อนี้เพื่อนๆ มาพบกันตอนบ่ายๆค่ำๆในจักหน่อย เฮ้ยอยากสิบ่นแน่อยู่เพื่อนๆเอ้ยเฮ็ดคลิปก็เฮ็ดบ่ได้ เพิ่นเปิดเพลงว่าซั่นโอ้ยสนั่นหวั่นไหว จักเพิ่นเปิดเอาอีหยังคักแท้ดอกเพื่อนๆเอ้ย <laughs> โอ้ยข่อยละหมดความเว้าสิเฮ็ดคลิปก็เฮ็ดบ่ได้เพื่อนๆเอ้ย นี่ขนาดปิดห้องยังดังตึมๆจักสิเข้าบ่เข้านี่ เพลงสิเข้าบ่เข้าบ่ฮู้เด้อ ไอเอเอ้ยพี่มักเอ้ย อืมให้เจ้าสงสารข่อยแน่จักสิเฮ็ดจังได อืม ข่อยเฮ็ดคลิปก็เฮ็ดยากยาก เพราะว่าเสียงเพลงเพิ่นหลาย โอ้ยนี่มันไกลบ้านอ้อมบ้านเอาโลด อืม อยากแนะนำผู้อย่านำเพิ่นอยู่ ว่าให้เปิดตอนสี่ทุ่ม เปิดเพลงสี่ทุ่มฮอดตีสาม ถึงตีสามแล้วเจ้าก็ดับ เจ้าก็หยุดไปนอนไป นอนจนถึงสี่ทุ่มจึงได้เปิดอีกจึงให้เปิดอีก ให้ข่อยมีเวลาแน่ ฮอดตีสามเจ้าก็ดับไป วนไปจังซั่นล่ะซุมื้อ เปิดสี่ทุ่มดับตีสามเปิดสี่ทุ่มดับตีสาม อืมพ่อให้ข่อยได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังนำเพิ่นแหน่สงสารข่อยแหน่เถอะ <laughs> โอ้ยเนาะจะแม่นยากลำบากเทื่อสิได้แต่ละคลิป ก็บ่ว่าเพิ่นดอกว่า <laughs> กันหน้าของเพิ่นเล่นแล้วล่ะใกล้ปีใหม่ของเพิ่นล่ะ เดี๋ยวผ้าป่าบ่หันเดี๋ยวผ้าป่าหม้องนี้ โอ้ยดังวนอยู่ เดี๋ยวผ้าป่าโรงเรียน อ่าเดี๋ยวผู้ กลับมาจากกรุงเทพมาจากเฮ็ดงานเพิ่นมาฉลอง โอ้ยฉลองตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปก็ โอ้ยสุดยอดแล้ว <laughs> เออเทื่อสิแล้วปีใหม่ อืมคลิปข่อยก็สิหายไปหลายคลิปอยู่แล้วบัดนี้ อืม เฮ็ดจั่งใด <laughs> เพื่อนๆทางพู้นทางบ้านพู้นมีคือกันบ่ จะเอาเวลาใดมาเฮ็ดคลิปหรือเขาบ่ใบเปิดเพลงคือแบบนี้บ่ทางพี่บ่ ทางพี่โอ้ยสุดยอดแล้วตึมๆเลย จนสังกะสีดังเทมเทมเทม ข่อยละเมิด ความสิเว้า เฮ็ดคลิปก็ยาก ย้านแต่เสียงเพลงเข้า ตื้อดังตึมๆอยู่หากดังบ่แฮง จักสิเข้าบ่เข้าบ่ฮู้เด้อนี่อัดห้องแล้วนี่อัดห้องเฮ็ดนี่ อัดห้องอัดคลิป คันเฮ็ดทางนอกเฮ็ดบ่ได้ เฮ็ดทางนอกเฮ็ดบ่ได้ ขอโทษขออภัย เฮ็ดบ่ได้เสียงเพลงหลาย เสียงเพลงหลาย ขอโทษขออภัย บ่มีนี่มาเว้าอยู่ในห้อง เฮ็ดจั่งใด มันก็จำเป็นต้องได้เฮ็ด คันบ่เฮ็ดก็บ่มีงานส่งเพิ่น แต่ละมื้อนี่เทื่อสิได้แต่ละคลิปสองคลิปเดียวนี่ โอ้ย ยากแฮง อืม คันวิดจากปีใหม่ไปแล้วก็ไคแน่ดอกบัดนี้ ไคแน่ดอก คันยังก็ยังแต่พวกขายมุ้งขายเตานั่นแหละบัดนี้ อืม เนี่ยตัวละไคแน่เพิ่นผ่านไปเฮาก็เฮ็ดได้ หน้านี้ถือเฮ็ดยาก ช่วงนี้เฮ็ดคลิปยาก ก็ขอโทษขออภัยนำเด้อเพื่อนๆเอ้ย บ่ได้เฮ็ดคลิปต่อเนื่อง ให้คลิปให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้นี่ก็ขอโทษขออภัย ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะเพื่อนๆเนาะ ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อน ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อเพื่อนๆ สบายดี สบายดีกันทุกคนเด้อ